อืมอืมอืม เจ็ดสามมีคนมีคนซื้อเยอะนะแม่นะ เจ็ดสามมีคนซื้อเยอะมากเลยนะแม่ เออ คงไม่ได้ลงใช่ไหมอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ใครที่อยากได้แม่แม่ใครที่อยากได้ เอ่อ เลขคัดนะคะชุดล่างปอลงให้แล้วนะคะชุดล่างปอให้แล้วนะส่วนเลขบนเนี่ยปอจะให้ปอจะให้วันนี้ นะคะส่วนเลขบนเนี่ยปอจะให้วันนี้ นะคะชุดล่างใครยังไม่ได้ก็บอกเลย นะคะส่วนใครที่อยากได้เลขคัด ก่อนเพื่อนนะคะก่อนเพื่อนก่อนไลฟ์สดก่อนทุกอย่าง สามจะมาอีกไหมนะไม่แน่ใจค่ะ เออแต่ปอมีเลขของปออยู่ นะคะอ่าเดี๋ยวรอคนก่อนเด้อใจเย็นๆใครอยากได้เลขเด็ดนะคะหนูหนูบอกเลยว่าใจเย็นๆ นะคะ เออ นะคะอ่ะสี่ร้อยทุกคนใครที่อยาก เข้าไปอยู่ในไลน์ ให้เข้าไปตอนนี้ด่วน ให้เข้าไปตอนนี้ด่วน นะคะให้เข้าไปตอนนี้ด่วน หนูแจ้งก่อนนะ ห้าร้อยคนดู นะคะ ให้แจ้งให้เข้าไปตอนนี้ด่วน อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ให้เข้าไป ชุดบนวันนี้นะแม่นะ ชุดบนวันนี้ นะคะ เดี๋ยว ชุดบนวันนี้นะแม่นะ เออมีคนได้เยอะไหมแม่ นะคะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคนอยู่ในไลน์ปอประมาณเกือบสามหมื่นกว่าค่ะพูดง่ายๆเนาะ สามหมื่นกว่า อืมปอไปกับผู้ชายดังมากอ๋อ ไม่ได้เป็นกระแสเหมือนแซม แซมเป็นกระแสกว่าปอ นะคะเออ เนาะ คนได้คนได้เยอะค่ะงวดที่แล้วเพราะว่าปอสปอส่งให้ส่วนตัวเลย ในกลุ่มมีเลขคัดนะคะ ในกลุ่มในไลน์มีเลขคัดก่อน นะคะในกลุ่มเนี่ยปอจะส่งให้ก่อน ในไลน์ปอก็จะส่งให้ก่อนนี่งวดนี้ค้นสิทุ่มใส่หลายอยู่ นะคะ เออ ไม่เห็นเลขคัดแสดงว่าไม่ได้อยู่ในไลน์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้ววันปอไลฟ์สดอ่ะไม่ได้เข้ามาถูกไหมคะเออแล้วบางคนก็ไม่ได้เข้าไปดูในเพจปอถูกไหม อืมเพราะว่างวดคัดเออเลขคัดงวดที่แล้วปอเพิ่งเอามางวดแรก นะคะอีกอย่างหนึ่งนะแม่นะ หนูขอหนูขอเตือนแม่ก่อนหนึ่งเลยค่ะคือ อย่าเชื่อเยอะจนเกินไปอย่าทุ่มเยอะจนเกินไปอย่าอัดเยอะจนเกินไปเล่นพอประมาณ นะคะเลขคัดนี่จะมีให้ตลอด นะคะผู้ใดอยากได้อยากรอ ล่อไปก่อน นะคะหนูบอกว่าหนูบอกว่ายังไงก็คืออย่างนั้นเนาะแม่เนาะหนูพูดตรงๆ ปอ จะให้หนึ่งหาง ส่วนตัวปอปอไม่ได้ตัดเล่น สำหรับเลข สำหรับเลขสามตัว นะคะสำหรับเลขสามตัว พร้อมฟังกดหนึ่งนะตั้งใจฟังให้ดีนะ นะคะจะได้จะได้จะได้จับทางได้ถูกนะคะจะได้เล่นเล่นให้เป็นแล้วก็เล่นให้ซอฟเงินที่สุด นะคะแป๊บหนึ่งนะแม่นะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะหนูเขียน แป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อ อย่ารีบบน แคปหน้าจอ แล้วกดเลขสู แคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าฮานอยขึ้นมา แคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าฮานอยขึ้นมาค่ะ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าฮานอยขึ้นมาค่ะ อืมหนูจะให้ฮานอยไปพร้อม ชุดบนเด้อ นะคะ ชุดบนนะชุดบนนะ สามตัวปอบริตัดเด้อค่ะ ปอมเอ่อส่วนตัวปอไม่ชอบเล่นสามตัว ปอจะเล่นตัวตรงแล้วโต๊ดเลย อืม อ่ะ พิมพ์ฮานอยขึ้นมานะเดี๋ยวปอให้แคปแล้วค่ะ